อาหารแช่แข็งละลายน้ำแข็งยังไงดี แช่น้ำ ไม่ ไมโครเวฟ ไม่ งั้นหม้อสองใบนี้เลย เอาอาหารที่ freeze ไว้วางลงไป หม้ออีกใบวางทับ ความเย็นจะถ่ายเทมาที่หม้อทั้งสองใบ ละลายไว ไม่สูญเสียคุณค่าของอาหาร เอาไปทำกล้วยหวีใหญ่กินไม่ทันจะสุกงอมเร็วเกินไป วันนี้แม่บ้านสมองไวมีวิธีสตาร์ฟกล้วยมาฝากค่ะ ตัดแบบนี้อย่าให้เปลือกมีรอยแผลจากการตัดนะคะ แช่น้ำเก็บเข้าตู้เย็น ผ่านไป 8 วันมาดูกันค่ะ อู้หูยังเหมือนเดิมทุกประการ เปลือกแข็งไม่เละ ปอกเปลือกดูกันนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะ
และช่วยชะลอความแก่ ดังนั้นการ เจนของผิวให้คงอยู่ และนอกจากนั้นยังช่วยลดไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูง และช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อีกด้วยครับ และที่สำคัญก่อนจะรับประทานทั้ง 7 อย่างนี้ ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และใครที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ด้วยนะครับ